สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวสวน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำยาปราบเชื้อราทางใบนะครับ ป้องกันเชื้อราทางใบนั้นใช้ตัวใดดี ทางดินใช้ไตรโคเดอร์มาควบคุมไปแล้ว แล้วทางใบเราจะใช้อะไรนะครับเพื่อนๆ ครับยาเชื้อรานั้นมีมากมายหลายตัวนะครับเพื่อนๆพวกแมนโคเซปพวก คาเบนดาซิมนะครับ แต่ผมได้เลือกมาตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เป็น แมนโคเซปนะครับนะที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ เพราะอะไรนะครับแมนโคเซปนั้นเป็นยาเชื้อปราบเชื้อราทางใบนะครับ เป็นใช้เป็นสารเคมีนะครับเพื่อนๆ ที่เขาใช้กันเยอะมากในสวนผักนะครับ ผักปากช่องนะครับเพื่อนๆผมทำผักปากช่องอยู่แล้วผมได้ไปสืบเรื่องยาเชื้อรามาแล้วนะครับ กับเพื่อนๆที่ทำผักปากช่อง ผักน่าอ่อนไหวง่ายนะครับ การ เชื้อราลงเนี่ยบางที เจ๊งทั้งแปลงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการจะใช้ยาเชื้อราของพวกที่ทำผักเนี่ยเขาจะใช้เชื้อใช้ยาตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ ตัวที่ดีมากๆของผมนั่นก็คือ ที่เขาใช้กันนะครับนะแมนโคเซปครับเพื่อนๆเขาบอกเขาการันตีมาเลยบอกว่า ทุกตัวนั้นสู้แมนโคเซปไม่ได้ครับพูดอย่างนี้นะครับ พวกสวนผักนะครับ จริงๆผมนั้นไม่ได้ยังไม่มีเชื้อรายังไม่มียาลาประจำสวนนะครับ ยังไม่มียาลาที่จะฉีดทางใบนะครับ แต่ว่าก็ได้ดูเอาไว้นะครับเพื่อนๆว่าจะใช้ ถ้าจะใช้เนี่ยจะใช้แมนโคเซปเพราะได้เช็คจากชาวสวนผักมาแล้วเขาบอกว่าดีมากนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับลา ลาใบจุดนั่นก็คือแอนแทรคโนสมาจากอากาศที่ปิดอย่างพายุที่แล้วมานะเพื่อนๆนะสองสามวันไม่มีแดด ถ้าไม่มีแดดติดต่อกันประมาณสักสิบหรือยี่สิบวันนะเพื่อนๆลายใบจะลายพ้อยเป็นอย่างนี้เลยนะครับของผม ใบลายเป็นอย่างนี้เมื่อปีกายนะครับที่น้ำท่วมปากช่องเป็นข่าวหน้าหนึ่งกันคึกโครมหลายวันนะครับนะไม่มีแดดยี่สิบวันไม่มีแดดยี่สิบวันนะครับเพื่อนๆใบทุเรียนก็ลายพร้อยอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ เป็นภาพที่ผมถ่ายเอาไว้จากเมื่อปีกายนะครับเพื่อนๆลงคลิปไปคลิปหนึ่งเมื่อปีกายนี้ตอนที่บอกว่า ใบเป็นแบบนี้พี่ๆบอกไม่ทำอะไรไม่ต้องทำอะไรจริงหรือไม่นะครับเพื่อนๆก็จริงๆนะครับจริงๆพวกนี้นะครับหมอนทองพวกที่ผม ถ่ายเพื่อนๆดูอยู่เนี่ยเมื่อปีกายนี่ใบลายหมดเลยนะครับนะตอนที่ พายุ มาแรงๆตอนที่ปากช่องฟ้าปิดน้ำท่วมนั่นแหละครับนะใบ ออกจากนั้นไป พายุออกไปใบลายพร้อยเลยนะครับสักพัก เขาออกใบมาใหม่ก็ไม่เป็นนะครับเพื่อนๆพอออกใบมาใหม่ก็ลาพวกนั้นก็จะหายหมดอย่างเพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับนะ เมื่อปีกายผมก็ไม่ได้ใช้อะไรนะเพื่อนๆนะเนี่ยใบที่ลายพร้อยเนี่ยไม่ได้ใช้อะไรนะครับนะ เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากใช้นะครับผมจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้ได้ใช้ในแมนโคเซปนะครับนะที่เป็น ศึกษามาแล้วนะครับเพื่อนๆอย่างเป็น ยาปราบราอย่างดีจากคำยืนยันของพวกทำสวนผักนะครับ ใช้ฉีดทางใบ ครับเพื่อนๆราทางใบที่จะทำให้ทุเรียนเราตายได้นี่อีกหนึ่งตัวก็คือราใบติดนะครับราอื่นก็ไม่ถึงกับทำให้ตายนะครับเป็นแอนแทรคโนสเป็นโรคใบจุดนั้นก็ไม่ทำให้ทุเรียนตายนะครับเพื่อนๆแต่ราใบติดนั้นสามารถทำให้ทุเรียนตายได้นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจึงต้องป้องกันไว้ก่อนก็คือการแต่งกิ่งให้โล่งนะครับเพื่อนๆนะแต่งกิ่งให้โล่งอย่างนี้นะใบแทบไม่ติดกันเลยนะครับทุเรียนผมนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับ เนี่ยนะครับใบแทบจะไม่ติดกันเลยนะครับแต่ละกิ่งเนี่ยเป็นอิสระแทบทั้งหมดเลยนะครับดูนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับเนี่ย นะครับใบไม่โดนกันเลยนะครับ ก็คือการป้องกันป้องกันโดยการแต่งกิ่งเนี่ยโดนก็โดนน้อยอย่างนี้นะครับเพื่อนนะการแต่งกิ่งให้โล่งให้โปร่ง ราใบติดก็จะมารบกวนทุเรียนเราได้น้อยนะครับแต่ทีนี้แอนแทรคโนสราใบจุดก็คือใช้แมนโคเซปนะครับแมนโคเซปที่ผมบอกไปนะครับการันตีจากพวกทำสวนผักบอกว่าดีที่สุดในในกลุ่มปราบเชื้อราเป็นสารเคมีนะครับ ถ้าจะฉีดแล้วก็ควรควรทิ้งระยะนะครับควรทิ้งระยะห่างจากการให้ไตรโคเดอร์มาไปสิบห้าวันนะครับถ้าเราทำได้นะครับก็คือยิ่งนานยิ่งดีนะครับเพื่อนๆนะ อย่างเราเราให้ไตรโคเดอร์มาไปวันที่หนึ่งอย่างนี้ แล้วก็อาจจะไปฉีดยาลาสักวันที่สิบห้าอย่างนี้นะครับนะ แดดมาพายุออกใบแห้งแล้วก็ฉีดแมนโคเซปป้องกันเลยนะครับเพื่อนๆถ้าใครจะฉีดเป็นรอบก็โดยประมาณสักสิบห้าวันนะครับนะถ้ายังไม่เกิดนะ สิบห้าวันครั้งหนึ่งสิบห้าวันครั้งหนึ่ง ผมว่าน่าก็จะ เอาเชื้อราอยู่นะครับนะจะปราบเชื้อราอยู่แต่จริงๆแล้วนะเพื่อนๆนะถ้าฟ้าปิดประมาณสัก สิบหรือยี่สิบวันนี่เอาไม่อยู่นะครับจะเป็นมากเป็นน้อยแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าพวกนั้นน่ะ อาจารย์ทั้งหลายก็บอกนะครับว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับราใบจุดนะครับ ถ้าเกิดจากอากาศปิดนะนะเพื่อนๆนะ ครับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับราทางดินก็คือไตรโคเดอร์มา ที่จะปราบรา โรครารากเน่าโคนเน่าไฟทอปเทอร่าที่จะทำให้ทุเรียนเราตายได้ก็คือเชื้อเชื้อไตรโคเดอร์มาในกับพื้นดิน และด้านบนก็จะเป็นราใบติดที่จะฆ่าทุเรียนเราได้ก็แต่แต่งกิ่งให้โล่งและใช้แมนโคเซปฉีดสลับนะครับฉีดสลับกับ ไตรโคเดอร์มาข้างล่างข้างดินให้ได้สักระยะห่างประมาณสิบห้าวันนะครับเพื่อนๆผมก็ใช้การดูแลอย่างนี้นะครับนะ ราในหน้าฝนส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบจุดนะเพื่อนๆนะใบจุด ใบจุดเอ่ออันนี้ก็ยังไม่เป็นนะครับนะเพราะว่า มูซันคิงนี่ก็ค่อนข้างจะทนโรคเชื้อรานะเพื่อนๆนะมูซันคิงก็จะเป็น อะไรที่เป็นทุเรียนป่าก็จะทนโรคเชื้อราได้สูงได้สูงมากกว่าหมอนทองนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆครับการดูแลเชื้อราในหน้าฝนก็ประมาณนี้ก็จะผ่านได้อย่างไม่ยากเย็นอะไรนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดู YouTube และติดตามเป็นอย่างยิ่งสวัสดีครับ